สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับจะมาแนะนำการกำหนดคะแนนนะครับในใบงานที่สร้างจาก Liveworksheet นะครับ มีวิธีการกำหนดคะแนนยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูขั้นตอนกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับผมก็จะเข้าไปที่ Liveworksheet นะครับ กด Enter เข้าไปครับ เสร็จแล้วเราก็ลงชื่อเข้าใช้ด้วยบัญชีของเรานะครับคลิกไปที่ชื่อของเราตรงนี้นะครับด้านบนขวามือ เสร็จแล้วไปที่ My Worksheet ครับ แล้วก็นะครับผมจะขอเลือกสักหนึ่งงานนะครับเพื่อมาประกอบเป็นตัวอย่างนะครับ เมื่อเราเปิดใบงานขึ้นมานะครับก็ไปที่ Edit ครับ พอมาที่ Edit นะครับเราก็จะเห็นงานของเราที่เราเคยสร้างไว้นะครับ ทีนี้นะครับวิธีการกำหนดน้ำหนักคะแนนทำยังไงนะครับ ให้ไปที่นะครับตรงที่จะเป็นการตอบคำถามนะครับในที่นี้ผมใช้คำตอบแบบเติมคำนะครับหรือการตอบคำถามแบบอื่นๆก็ทำลักษณะเดียวกันนะครับ ก็คือนะครับให้คลิกนะครับวาดเป็นกรอบสี่เหลี่ยมคลุมนะครับคำตอบของเราตรงนี้นะครับกดเมาส์แช่ไว้แบบนี้นะครับ ผมก็จะลากแบบนี้นะครับ ลากยาวมาแบบนี้ครับ คลุมทั้งหมดนะครับแล้วก็ปล่อยเมาส์ครับ เสร็จแล้วคลิกลงไปหนึ่งครั้งที่กรอบนี้นะครับจะสังเกตเห็นว่ามันเป็นกรอบซ้อนกรอบนะครับกรอบเดิมคือกรอบเฉลยนะครับกรอบนี้คือกรอบคะแนนนะครับ แล้วก็พิมพ์คำสั่งนะครับลงไป value นะครับ V A L U E นะครับ ตามด้วยเครื่องหมายโคลอน แบบนี้นะครับเครื่องหมายโคลอนและกำหนดน้ำหนักคะแนนลงไปนะครับเช่นนะครับข้อนี้นะครับถ้าตอบถูกนะครับผมให้นะครับ5คะแนนอย่างเงี้ยกำหนดเลข5ลงไปนะครับ จากนั้นนะครับข้ออื่นทำเหมือนกันครับสมมติว่าผมจะเลื่อนไปข้อที่2นะครับตรงนี้ถ้าตอบว่าผลนะครับผมก็จะให้กี่คะแนนก็ วาดกรอบคุมมาแบบนี้ครับปล่อยเมาส์ครับ แล้วก็คลิก1ครั้งครับ แล้วก็พิมพ์เหมือนเดิมครับ value ครับ โคลอนครับแล้วก็กำหนดคะแนนลงไปนะครับสมมติว่าถ้าตอบข้อนี้ถูกนะครับผมให้3คะแนนก็กำหนดเลข3ลงไปแบบนี้นะครับ จากนั้นข้ออื่นๆทำเหมือนกันครับ5 3นะครับเป็น8แล้วนะครับ สมมติว่าตรงนี้นะครับผมจะให้นะครับ คำตอบนะครับ value colon ครับสมมติว่าข้อนี้ถ้าถูกให้2ครับ ข้อนี้นะครับ value ครับ โคลอนนะครับ ถ้าถูกให้1เป็นกี่คะแนนละ 1 กับ 2 เป็น 3 นะครับ 3 บวก 3 เป็น 6 นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็น่าจะเหลือ 4 คะแนนนะครับ สมมติว่าแบบนี้นะครับ เมื่อเรากำหนดคะแนนเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะครับ ว่ามันจะ ให้คะแนนนะครับ ตามน้ำหนักที่เรากำหนดแบบนี้หรือเปล่านะครับ ผมก็จะมาลองตรง Preview ดูนะครับ เสร็จแล้วนะครับ จะลองนะครับ ตอบข้อนี้นะครับ 4 คะแนนนะครับ ใบนะครับ ตอบคำว่าใบลงไปครับ จากนั้นนะครับจะลองตอบข้ออื่นผิดไปหมดเลยนะครับ ข้ออื่นครับตอบผิดไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วจะดูว่านะครับถ้านะครับน้ำหนักเราถูกมันต้องได้4นะครับ4ส่วน10นะครับ กด finish ครับ ตอนนี้ก็บอกว่าผิดผิดผิดนะครับ ก็ถูกข้อเดียวนะครับ นะเห็นไหมครับ ก็จะได้4คะแนนเห็นไหมครับ เพราะว่าเรากำหนดข้อนี้ให้4คะแนนนะครับ จากนั้นนะครับมาเทสอีกครั้งหนึ่งครับ รีวิวนะครับ สมมุติว่านะครับข้อนี้นะครับตอบผิดครับ ตัว4คะแนนนี้ตอบผิดนะครับ แต่ตัวนี้นะครับเราจะตอบตัวนี้จะเป็นผลนะครับ ผลนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลำต้น นะครับลำต้น แล้วก็ตัวนี้ลองผิดดูครับ อย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะต้องเป็น2ครับ ตัวนี้เป็น 3 น่าจะได้ 5 คะแนนนะครับ ก็ finish นะครับ มาดูคะแนนครับ เห็นไหมครับ ก็ได้5ส่วน10นะครับ เพราะว่า 2 ข้อนี้นะครับ เรากำหนดไว้ก็คือ 3 กับ 5 นะครับ พิสูจน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ เราลองตอบผิดดูครับ ตอบข้อนี้ผิดนะครับ ข้อ 4 คะแนนผิดนะครับ ข้อนี้ก็ผิดนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเหลืออยู่ 2 ข้อนะครับ ตัวนี้ก็เหลือ 3 คะแนนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลำต้น อันนี้ก็จะเป็นรากนะครับ แล้วก็ finish ครับ ไปดูคะแนนที่ได้ครับ3ส่วน10 เห็นไหมครับ อันนี้คือวิธีการกำหนดคะแนนนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีการกำหนดแบบนี้นะครับ Live Worksheet เนี่ยนะครับ จะเลือกคำตอบทุกอย่างมารวมกันเป็น 100% นะครับ ถ้าถูก 1 ข้อนะครับ มันก็จะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ จาก ตัวคำตอบทั้งหมดอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าตอบ 2 ข้อก็จะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากคำตอบทั้งหมดอย่างเงี้ยนะครับ มันจะหารเป็นเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเรามากำหนดแบบนี้คือเรามากำหนดคะแนนเองเลยนะครับ ว่าข้อไหนได้กี่น้ำหนักคะแนนเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการนะครับ วิธีการใส่น้ำหนักคะแนนนะครับ ให้กับคำตอบของเรานะครับ ยังไงก็ไปลองนะครับ ไปลองทำเองนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ